จปเจ้าหน้าที่เป็นระดับผู้บริหารไหม
ผมขอให้การประชุมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ บรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์การที่เป็นโรงงานและก็คลังสินค้า อยู่ประมาณ 30 กว่าโรง
ภาคใต้จังหวัดสงขลา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างมาตรการองค์กรกิจกรรมดังนี้ 1. สร้างแกนนำทีมประสานงานพี่เลี้ยงสหสาขาสนับสนุนมาตรเพื่อความปลอดภัยทางถนนในนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการเสริมพลัง
ครับ เรียนท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้าง มาตรการองค์กรประมาณ 3,000 กว่าคนเนี่ย ก็จำเป็นต้อง มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะครับที่ สมองก็เปรียบเสมือน ฮาร์ดดิสก์ กลไกการทำงานของร่างกายได้ ไม่สามารถ แค่กระทั่ง ส่วนที่เป็นสำคัญที่สุดของ ร่างกายมนุษย์ก็คือ ประสบอุบัติเหตุและขาหัก ก็ซ่อมได้ ยังไม่มีเทคโนโลยีของโลก
ท่านพันตำรวจเอก พงษ์พสิทธิ์ทองด้วงนะครับ ก็ สำหรับ
ครับผมทีนี้ท่านรองผู้ว่าครับ ในฐานะจังหวัดสงขลาก็มอบให้สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมครับผมครับท่านอยู่ต่อครับ
อยู่ก่อนก็ได้ครับ
มาถ่ายรูปเป็นเกียรติ
ค้างไว้ครับ
รูปร่วมกันขอเรียนเชิญครับ
เรานั่งเหมือนเดิมก็
ยื นถืออะค่ะ ยืนถือนะคะ
เชิญครับ ถือครับ ค้างไว้เดี๋ยวเลยครับ ถือครับ ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ